สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Novotel ศรีราชาห้อง Junior suite ค่ะ เรามาชมวิวสวยๆกันเลยนะคะ เราจะเห็นวัดเกาะลอยนะคะ เป็นวัดดังของที่นี่นะคะ ห้องเราคือห้อง 1203 ค่ะ เป็นห้องริมนะคะ ในส่วนที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นเป็น welcome ค่ะ เรามาช่วงวันวาเลนไทน์พอดีค่ะ มีการนัดแนะกับพนักงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเสียดายจังเลยค่ะ ไม่มีการจัดเตียงไว้ให้ ดอกไม้สองอันนั้นเป็นของเราเองทั้งคู่ค่ะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ คืออ่างอันนี้เลยค่ะ ชุดสุขภัณฑ์อันนี้เป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ นั่งอุ่นมากเลย แล้วก็มี rain shower ด้วยนะคะ ด้านบนค่ะ ห้องน้ำที่นี่กว้างขวางนะคะ แต่เสียดายตรงที่แม่บ้านไม่ได้เติมทิชชู่ให้ เราก็เลยขอแชมพูมาทำ bubble bath ด้วยเลยค่ะ มาดูฟิตเนสกันต่อเลยค่ะ ที่นี่ออกกำลังกายไปเราก็จะซึมซับวิวทะเลไปด้วยนะคะ รู้สึกแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเลย ห้องถัดมาก็จะเป็น Kids Room เลยค่ะ ห้องนี้ไม่มีพนักงานดูแลนะคะ สระว่ายน้ำที่นี่วิวสวยและแสงสวยมากเลยนะคะ ต้องมาเช็คอินให้ได้ เรามาส่อง lounge Novotel ศรีราชากันค่ะ อันนี้คือวิวใน lounge เลยนะคะ